บรรยากาศดีมากเลยนะ
คนค่อนข้างจะเยอะนะคะ
โรลลิ่งpony
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ Rolling Pony ค่ะ
พวกเรา วันนี้อยู่ที่ไหนกันครับ
วันนี้เราอยู่ที่ Papa Beach ค่ะ
ครับผมก็จะเป็นคาเฟ่ที่หนึ่งนะฮะที่พัทยาที่ตอนนี้เรียกว่ากำลังบูมสุดๆเลยนะครับดูจากนี่ให้ลองหมุนดูนะฮะ โอ้โหฝูงชน
คือคนเยอะมาก แล้วต้องจองคิวก่อน
มีการจองคิวก่อนจะเข้าไปนะฮะแล้วก็จองเป็นโต๊ะนะครับผม
ถึงจะเข้าไปได้ ใช่ นี่เขากำลังถ่ายภาพกันอยู่
บอกว่านี้ไม่ใช่วันหยุดนะวันนี้วัน
ตรงข้างหน้าตรงนี้ วันนี้เป็นวันจันทร์
ไม่ใช่วันจันทร์ที่จะวันทำงานแต่คนก็ยังเยอะอยู่ดีนะ
ใช่ ใช่
ต
สุดยอดเลยนะคะ
รงนี้ ก็ต้องใส่หน้ากากเพื่อที่จะเข้าไปนะครับต้องใส่หน้ากากแล้วก็มีคนที่แบบถอดเสื้อถ่ายรูปอะไรอยู่
ค่ะ
นะ
อืม
ครับ
เดี๋ยวเราจะพาไปชมบรรยากาศข้างในนะคะ ว่าเป็นยังไงทำไมคนถึงมาเยอะขนาดนี้นะคะ รอให้ถึงคิวเราก่อนนะ
ครับผมตอนนี้เราก็มายืนต่อคิวนะฮะเพื่อที่จะถ่ายรูปกับป้ายตรงนี้นะครับผมนี่อันนี้ก็เพื่อนๆนะฮะกำลังรวมๆกัน
ตรงนี้
อันนี้ Ployyuki นะฮะ channel ใน YouTube เป็นเพื่อนๆกันนะครับผม
ค่ะ
ที่นี่มีความพิเศษยังไงครับถึงได้พามาที่นี่
ที่นี่เหรอที่ถ่ายรูปเยอะมาก
เยอะมากเลยใช่ไหมฮะ
คือตอนเนี้ยทีมเขาเป็นแบบ Fairy Tale ตอนแรกเนี่ย
อ๋อมีธีมของแต่ละ
ใช่ เดือนที่แล้วเนี่ยมันจะเป็นแนวแบบ
เดือนอ๋อ
mermaid อ๋อ mermaid เป็นแบบมีไข่มุกตรงกลางให้เราไปนั่งได้เลยอันนั้นอ่ะหมดไปแล้วส่วนเดือนเนี้ยน่ะจะเป็นเดือนตุลาเนาะจะเป็นแบบแนว
เป็น mermaid
Fairy Tale
Fairy tale ก็คือแบบ
แบบนางฟ้าอ๋อแบบเป็นชมพูชมพูขาวๆดอกไม้
นางฟ้าหน่อยๆ อ๋อนี่เดี๋ยวนะสีชมพูขาวนี่คือแบบนี่คือรู้ธีม
ให้มันธีม
อันนี้คนมาแบบรู้ธีมนะ อ๋อนี่เขาชมพูกันมานะบางคน
แล้วก็ที่แบบเป็นริมชายหาดด้วยเนาะมันไม่ได้ริมขนาดนั้นแต่ว่าเห็นวิวชายหาดแล้วก็วิวแบบมีสระว่ายน้ำมีอะไรเงี้ยมีหลายเยอะเยอะมากอะวิวถ่ายรูปเยอะมากซึ่งแบบ
อ่า อ่า โอเคเดี๋ยวไงเดี๋ยวให้พี่พลอยยูกิ
สาวๆจะชอบ
พาเดินทัวร์แล้วกันนะฮะ
เพราะคนจะเยอะอันนี้น้อยแล้วนะขนาดวันจันทร์
อ่าฮะ อ่า วันนี้วันทำงานนะจริงๆแล้วเนาะ
เออ
ไม่ได้ก็บางคนเขาอาจจะหยุดมา
นี่เรามาถึงเรามาเที่ยงไงจริงๆควรจะมาเช้ากว่า
เช้ากว่านี้เนาะ
อืม
เขาก็จะมากินทานข้าวทานอะไรด้วย
ใช่
โพสเลยจ้ะหนึ่งสองสาม ป้าบ ป้าบ
กรณีที่ลูกค้าจะถ่ายรูปโซนด้านล่างนะคะ คุณลูกค้าจะต้องนำใบเสร็จไปยื่นให้กับพนักงานด้านล่างค่ะ ขั้นต่ำหนึ่งท่านต่อหนึ่งเมนู จะเป็นอาหารเครื่องดื่มหรือขนมหวานก็ได้ค่ะยกเว้นน้ำเปล่าน้ำอัดลม
โอเคค่ะ ตอนนี้เรากำลังเข้าไปข้างในกันแล้วนะคะ ทุกคน กว่าจะได้เข้ามาก็รอนานเนาะ
ไปตรวจเช็คแล้วก็นี่ฮะนี่เขาดูข้างในกันก่อน
หนึ่งคนต่อหนึ่งเมนูนะคะ ถ้าอยากลงไปถ่ายภาพข้างล่าง
เดี๋ยวก็ไปนั่งรอที่โต๊ะก่อนเนาะเพื่อสั่งอาหารสั่งอะไรก่อนแล้วก็ไปเสร็จมา
ใช่
บรรยากาศดีมากเลยนะ
ลมเย็นมาก
โอเคค่ะ เดี๋ยวตอนนี้เราจะพาเดินดูรอบๆนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างเนาะ
เห็นว่ามีสระน้ำหรืออะไรด้วยนะ
แต่ว่าตรงข้างล่างตรงนี้คือต้องมีใบเสร็จนะคะ ถึงลงได้เนาะ สั่งอาหารแล้วนะคะ
เมนูชื่ออะไรจำได้ไหม
วันนี้เราทานเป็นของหวานกันเนาะ เมนูชื่อว่า Papa Original Pancake กับไอศครีมนะคะ
โอเคค่ะลองดูซิ
สำหรับราคาอาหารนะคะ จานนี้ก็ 240 บาทเนาะ แล้วก็สำหรับใครที่อยากลงไปถ่ายรูปข้างล่างเนี่ย จะต้องเอาใบเสร็จไปให้เขาดูด้วยเนาะ ซึ่ง 1 เมนูต่อ 1 คนนะคะ ที่จะสามารถลงไปถ่ายรูปได้ แล้วก็ไม่รวมเมนูเครื่องดื่ม
อ่า
น้ำอัดลมน้ำเปล่าไม่รวมนะคะ
โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาทานกันก่อนเนาะ
อร่อยอยู่ อร่อยไหม จานละ240
เหมือนเป็นค่าบรรยากาศบวกเข้าไปเนาะ ค่าสถานที่ค่าอะไร ก็เลยนิดหนึ่ง แล้วก็มาชมบรรยากาศไปด้วยนะ
เหมือนมาดูแฟชั่นนะคะ ทุกคนมาที่นี่ก็คือแต่งตัวเต็มมาก พร้อมมาถ่ายรูปเลย ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะเดินลงไปด้านล่างแล้วนะคะ ซึ่ง เราก็สั่งอาหารมาหนึ่งอย่างเนาะ เราก็จะได้ลงไปหนึ่งคนนะคะ แต่เรามากับพี่ๆอีก2คนด้วยเนาะ เดี๋ยวจะลงไปดูดินแดนแห่ง Fairy Tale กันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ อันนี้นะคะ เมื่อกี้เราก็ปั๊มใบเสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะ ลมแรงมากนะคะ ไม่รู้ว่าจะได้ยินไหม คนต่อคิวเยอะทุกอันเลยนะคะทุกคน อันแรกนะคะก็จะเป็นรังนก เห็นไหมเอ่ย นี่นะคะคือคนยืนรอ ถ่ายรูปในรังนกนะทุกคน ว้าว เฮ้ย mermaid ธีม mermaid ยังอยู่เลยนะตรงนี้เป็นนางเงือก เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนนะคะ ข้างบนเป็น fairy tale นะ ว้าว ถึงแล้วค่ะ Fairy Tale ก็จะเป็นแบบว่าธีมดอกไม้นะ นี่นะคะ ก็โพสประมาณนี้นะคะทุกคนเวลามานะ ก็จะเป็นเหมือนนางฟ้าตัวน้อยนะคะ โอเคค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับมุม Fairy Tale นะคะ ก็จะเป็นประมาณว่า ดอกไม้เยอะๆ แล้วก็จะมีดอกไม้บานยักษ์ใหญ่ให้เราไปนั่งข้างในนะคะ เหมือนเราเป็นแบบว่า Tinker Bell อะไรแบบนี้นะคะ เป็นนางฟ้าตัวน้อยเนาะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะลงไปดูข้างล่างกันนะคะ จริงๆ เมื่อกี้ที่เราเดินผ่านมา มันก็จะยังเป็นมีโซน mermaid ให้ถ่ายรูปอยู่นะทุกคน ถ้าใครอยากจะมาเป็น mermaid ก็ได้ หรือว่าอยากเป็นแต่งตัวธีมแบบนางฟ้าก็ได้นะคะ นี่ก็สามารถที่จะเดินไปต่อ โอเคค่ะทุกคน พอถัดจากโซน mermaid มานะคะ ก็จะเป็นรังนกนะ แบบนี้ค่ะ ก็จะมีตรงนี้อันนึงนะคะ แล้วก็ ข้างบนตรงนั้นอีกอันนึง ซึ่งคนค่อนข้างจะเยอะนะคะ แต่ละที่ก็จะต้องยืนต่อแถวนะคะ เพื่อรอถ่ายรูปเนาะ นั่นไง jacktsu อยู่ข้างบนนั้นนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ มีแค่นี้นะคะสำหรับโซนถ่ายรูปสำหรับสาวๆที่ชอบถ่ายรูปก็สามารถที่จะมาถ่ายกันได้นะคะ สวยๆ โอเคค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปกันแล้วนะทุกคน สำหรับคนที่อยากมาถ่ายจริงๆนะคะ ถ้าอยากจะให้คุ้มค่านะคะ ก็คือต้องแต่งตัวมาให้เข้าธีมเนาะ ให้แบบฟรุ้งฟริ้งนิดนึงนะคะ จะได้รูปสวยๆแน่นอนเลยค่ะ อ่ะก็ประมาณนี้นะคะสำหรับ Papa Beach Cafe เนาะ เมื่อกี้พี่พลอยเป็นยังไงได้ถ่ายรูปเยอะไหมคะ
ก็เยอะอยู่ค่ะแต่ว่าคนเยอะ
คนเยอะจริงๆ
คนเยอะจริงๆเนาะ
เออ
ต่อแถวนานเหมือนกันเพราะแต่ละคนก็ชอบถ่ายรูปเหมือนกัน
ครับก็น่าจะได้เห็นรูปที่เรา ถ่ายมาเรื่อยๆเมื่อกี้เนาะ
ค่ะ ก็สำหรับสายคาเฟ่นะคะ ที่อยากหาคาเฟ่สวยๆไปถ่ายรูปนะคะ ก็สามารถไปกดติดตามช่องพี่พลอยได้ชื่อช่อง
ชื่อช่องว่า
Ployyuki Channel ค่ะฝากติดตามด้วย
ค่ะ ก็จะ ใช่รีวิวคาเฟ่สวยๆสำหรับสาวๆเนาะโอเคค่ะก็
ครับผมถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะฮะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยสำหรับเพื่อนๆที่เคยมาแล้ว แล้วก็มีอะไรที่จะแนะนำก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยค่ะ
ครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย